أمري ويسر لي أمري لنكونن من الخاسرين.
ในหัวข้อนะครับ ทักษะการคิดเชิงบวก ทีเอ็นนะครับ จากสำนักงานการสาย
รู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น ที่แท้เป็นบุคคลที่เป็นแกนนำสำคัญเป็นบุคคลปัจจุบันในครั้งนี้ผมเป็นร่วมประเทศ
สองห้าสี่สองห้าสองสี่ห้าสี่นะครับภายนอกภายนอกเราสามารถอะไรในด้านโลกและดาราพยาบาลสมเด็จพยุพยุพราชนั่นเองอุตสาหะนะครับไปสู่ไปที่สามพระองค์ท่านด้านสังคมสงเคราะห์ โอ้แม่ตาหวาน ช่างมันอะไรประเมินกันแปดคน ช่างมันอะไรประเมินกันสองคน ชื่ออะไรลูก พี่เจอ พี่เจอ จรเวลาไปลดการเกิดอุบัติเหตุทำตามกฎนี่กฎเคารพกฎหมายกฎเพราะการจะใช้อะไรต้องเอาความคิดมานั่นคือสิ่งสำคัญของนักเรียนกันนะคะเพราะงั้นถ้าเราขาดหลักจริยธรรมตรงนี้สังคม
E เป็นเสียงของใบหน้าหัวเราะนะคะ
No, no.
แล้วก็จิ้งจิ้งจก จิ้งจิ้งจกแล้วก็จิ้ง คนเรามันต้องคิดเยอะๆคิดทำไงให้ชีวิตดีขึ้น มีอาชีพอะไรที่ไม่ต้องนำเสนอ present ไหมไม่มียิ่งถ้าอยู่ม หก เธอก็ต้องไปเรียนต่อต้องเสนอ portfolio ต้องอะไรที่ก็เรื่องการจัดแล้วก็ขอบคุณทีมสช.ยี่งอนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนจะต้องกล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
เกิดในแคนว่าแล้วก็หน้าเสือเมื่อกี้ ตัดชิ้นกระดาษอะไรต่างๆนะครับให้นักเรียนนำไปออกไป
เรา เรามาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใด ถ้าประสงค์มีรวมใจภักดีพ่อพระจอมสยามพร้อมพรึบ ดังมือเดียวยามอยากเห็นช่วยบ่นายบ่วาย
อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวรักศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่หนัก ก็จักเบาคลาย